สวัสดีนะครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูพระกลีบบัวเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เนื้อเกสรแช่น้ำมนต์ปีสองหนึ่งนะครับอ่าให้สังเกตใบหน้าก่อนนะครับนี่ใบหน้าท่านนะครับ พระจะมีความสวยนะครับนะใบหน้าอิ่มท่านจะยิ้มนะครับนะ และให้สังเกตนะครับ นี่แม่พิมพ์ในการตัดตรงนี้จะมีเส้นร่องใหญ่หนึ่งเส้น แล้วก็เส้นละเอียดละเอียดละเอียดนะครับ ตามนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่แช่น้ำมนต์เห็นอยู่นะครับนะแช่น้ำมนต์เห็นอยู่นะครับ องค์นี้เป็นแช่น้ำมนต์นะครับ แล้วฝังตะกรุดแปะตังหนึ่งดอก มีตะกรุดทุกองค์นะครับ อ่ะเราเริ่มดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แช่น้ำมนต์ส่วนมากก็จะมีรอยลานนิดๆนะครับ นี่นะครับนะตะกรุดแปะตังนะครับนะ เห็นไหมครับ อ่าให้สังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ตัดมีรอยเป็นเส้นๆนะครับ สำคัญนะนะครับ พื้นฐานในการดูเริ่มต้นนะครับนะนะครับ ถ้าไม่มีรอยตัดนะครับ วางเลยนะครับนะนะครับ แต่พระผงนะครับ สุดท้ายจบที่มวลสารนะครับ ย้ำนะ จบที่มวลสารนะครับ อันนี้คือการดูพื้นฐานนะครับ อ่าให้ดูด้านหลัง เห็นไหมครับ พระความคมชัดมากๆนะครับ อ่า สุดท้ายจบที่มวลสาร อ่า นี่ครับมวลสารเห็นไหมครับ ท่านจะมีเม็ดดำเม็ดแดงตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้มีรอยเปิดนิดนึงนะครับ ให้ดูมวลสารนะครับ ผม นี่นะครับ พระจะเป็นธรรมชาตินะนะครับจำหน้าให้แม่นนะครับ อ่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ องอาจธนบุรีนะครับ สวัสดีครับ